เข้าไปหลายปุยมาครับ แตกนอกอุ่นใจแตกไปอุ่นจังหรือเปล่าครับทุกคน โบเข้าไปบวกหนึ่งมาครับ กราบสวัสดีกับมิตรรักชาวสล็อต ทุกคนด้วยนะครับผมอ้าวเรานี้ก็ยังอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับผมนะอาจารย์ถอกคนดีคนเดิมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปตะลุยอาณาจักรจูราสสิกเวิลด์เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะเออใช่เด็ไป เรามาลุยกับไดโนเสาร์กันดีกว่าทุกคน มามีทุนมาสี่ร้อยบาทแล้วทุกคนนะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียนาฬิกาครับผมจัดไปเลยดีกว่า สิบหมุนแบบละสี่สิบวัดใจไปครับไม่รู้ว่าจะได้หรือจะเสีย หัวไปก่อนปักเข้าไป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 เฮ้ยเอ้ยเคด้วยมาครับ เต็มหน้าจอครับเคด้วยมาหลายปุยโอ้ยวายมาครับ หลายปุยต่อโอ้โหดอกนี้รอไปแล้วครับผมดอกนี้รอไปแล้วครับผม หนึ่งพันสี่สิบแปดบาทครับโอ้โหเปิดวัดใจมาว่ะเปิดวัดใจเข้าดีๆแบบนี้ผมอยากลองซื้อ future มากเลยทุกคน เปิดวัดใจมาดีๆแบบนี้ผมอยากลองซื้อ future มากครับทุกคน โอ้โหมาสวยจัดเลยอ่ะดูดิดูดิดูดิครับ เฮ้ยวายมาอีกโอ้โหสล็อตตรงของแท้แน่นอนครับทุกคนดูดิครับผมดูอัตราการเข้าแล้วดูวายมันมาแบบนี้ครับ ของแท้ต้องแบบนี้ครับผม เจ๊เค แตกนอกอุ่นใจโอ้โห โอ้โหไหลขนาดนี้ครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบสองบาททุกคน โอ้โหไหลนอกยังขนาดนี้ขอลองซื้อ future หนึ่งทีเลยแล้วนะสามพันบาทลุยไปครับ เออ โอ้โหตอนแรกก็แค่จะวัดใจนะทุกคน แล้วมันเข้าขนาดนี้ครับทุกคนดูดิ ขอลองดูเลยแล้วกันครับผมวันนี้มาดีจัดครับ บวกหนึ่งมาครับ เอา future ของเกมนี้เนี่ยบวกหนึ่งมาเรื่อยๆนะครับผมมาจนเวียนหัวแล้วหมุนกันไปเรื่อยๆเลยทุกคนปักเข้าไปหลายปุยมาครับ แตกนอกอุ่นใจแตกไปอุ่นจังหรือเปล่าครับทุกคน โบเข้าไปบวกหนึ่งมาครับ เกมนี้มันจะบวกหนึ่งมาเรื่อยๆทุกคนถ้าคอยโชคดีก็ยาวๆครับ ปักเข้าไป มาเร็วๆปักเข้าไปเฮ้ย ขอสวยๆหน่อยปักเข้าไป นกกระปูดตาแดงเฮ้ย ทำไมวิ่งเงียบวะซื้อ future ซื้อไปสามพันบาทแล้วทุกคน <laughs> เออวายมาแล้วยังไงนกกระปูดมาสวยครับเฮ้ยยังไงช่องสามโอ้โหเต่าเต่าขนอง เต่าขนองสีฟ้านี่ไม่มาเลยทุกคนหมุนแล้วมาสวยเลยนะคูณเก้าแล้วตอนนี้ มาอีกสองหมุนครับ ไรวิต่อสองไม้ท้ายพายุหรือเปล่าครับทุกคน ปักเข้าให้เออบวกหนึ่งมาช่วยชีวิตครับ บวกหนึ่งมาช่วยชีวิตครับผมตอนนี้ยังห่างไกลความเจริญขาดทุนอยู่เยอะเลยทุกคนโอ้โหสองไม้ท้ายพายุ มา สู้สุดโบเข้าไปสวยครับบวกสองมาอีกแล้วครับผมปาเอมาสวยครับดอกนี้ปากกับไรมาแล้วทุกคนเคด้วยเคด้วยโอ้โห เต็มคาราเบลกำไรมาแล้วทุกคน และยังเหลืออีกสองหมุนมาเพิ่มอีก เอาละครับงานนี้ครับ เอามาอีกหนึ่งครับผมบอกแล้วครับเกมนี้นะถ้าใครโชคดีทุกคนหมุนจนเวียนหัวกันไปเลยทีเดียวเชียวครับเอาแล้วยังไง แล้วยังไงเอาเคด่วนมาสวยครับมีนกกระปูตาแดงอีกสี่พันหก เย้เอาเรื่องนี่ไปเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทโอ้โห อร่อยห่อ อร่อยห่อครับทุกคนโอ้โหดอกสุดท้ายไม้ประยุทธ์อีกแล้วเคด่วนมาสวยครับจบไหมจะไปรอซ้อนเหรอครับผม โอ้โหจบไหมจะไปรอซ้อนเหรอครับผมสล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นแบบนี้นะที่นี่ที่เดียวครับผมแต่นอกหุ่นใจแต่ในหุ่นช้างคน <laughs> โอ้ยและที่สำคัญนะครับผมที่นี่เขามี wallet ให้ทุกคนได้เล่นด้วยนะทุกคนนะโอ้โหวันนี้ขอตัวลาไปถอนตังค์แล้วนะครับผมวันนี้มาดีจริงๆครับทุกคนโอ้โหบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ